มาดูคดีที่เกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงกันบ้างนะครับ ซึ่งศาลก็อนุญาตให้ผู้ถูกกล่าวหา ข้อหาละเมิดอำนาจศาลเลื่อนการรายงานตัว และก็อนุญาตให้เลื่อนการนัดตรวจพยานของนายยศวริศชูกล่อม ในคดีร่วมกันปล้นทรัพย์เจ้าหน้าที่ทหาร ให้ไปพิจารณาคดีอีกครั้งในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ครับ โดยหลังการไต่สวนศาลได้อนุญาตให้เลื่อนการพิจารณานายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธติดตัวไปด้วยและทำให้เสียทรัพย์ พร้อมทั้งขอให้จำเลยคืนเงินจำนวน 4,826,754 บาทแก่กองทัพบกและให้จำเลยชดใช้เงินค่าที่ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายจำนวน 6,447,269 บาท ชดใช้ค่าเสียหายต่อรถยนต์ของพันตรีพลสันรุ่งนิรันดร์ไปเป็นวันที่ 19 พฤษภาคม 2557 หลังรับฟังเหตุผลของจำเลยแล้วเห็นว่าจำเลยมีเหตุอันสมควร โดยทนายความของนายยศวริศได้หารือกับศาลว่าจะนำคดีดังกล่าวไปรวมกับคดีก่อการร้ายได้หรือไม่เพื่อความรวดเร็ว และศาลจะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะช่วงเวลาที่เกิดเหตุใกล้เคียงกันโดยเบื้องต้นนั้นนะครับนายยศวริศยังให้การปฏิเสธครับ
และขณะเดียวกันทางทนายก็เห็นว่าคดีนี้เนี่ย เป็นพฤติกรรมเดียวกับคดีก่อการร้ายคือเหตุการณ์เกิดในวันเดียวกัน ต่างกรรมต่างวาระ ก็น่าจะ รวมเป็นคดี เดียวกันกับคดีก่อการร้าย ซึ่งวันนี้ทางทนายก็ได้ยื่นต่อศาลแล้ว ศาลก็ให้ไปแถลงในวันที่ 8 พฤษภาคมเป็นวันนัด ในคดีก่อการร้ายได้แถลงรวม คดีเข้าไปด้วยกัน เพราะว่าเป็นพฤติกรรมเดียวกันและเวลาต่อเนื่องกันและวันเดียวกัน ก็เลยวันที่ 8 ทนายก็จะมาแถลงต่อศาลในคดีก่อการร้ายว่าขออนุญาตเอาคดีนี้รวมเข้าไปด้วย
8 พฤษภา
8 พฤษภา
8 พฤษภานี้เป็นนัดก่อการร้าย
เป็นนัดก่อการร้าย
แล้วก็จะแถลงรวมทีเดียว
แถลงรวม
แล้วทีนี้จะรวมได้หรือไม่ก็อยู่ที่ดุลพินิจ
อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะฮะว่าศาลท่านจะอนุญาตหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผมก็มั่นใจว่าทางศาลเนี่ย ท่านคงจะ พิจารณารวม เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน
เช่นเดียวกับกรณีของนางดารุณีกฤษบุญญาลัย นางสุดสงวนสุธีสรและนายพิชาวิจิตรศิลป์ที่ขอเลื่อนการเข้ารายงานตัวจากกรณีที่ศาลแพ่งได้ออกหมายเรียกเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงว่าได้กระทำการวุ่นวายในพื้นที่ศาลที่เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บุคคลทั้ง 3 ได้นำพามวลชนที่ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลแพ่งในคดีพรกฉุกเฉิน จึงมารวมตัวกันบริเวณหน้าศาลพร้อมกับมีการอ่านแถลงการวางพวงหรีดและชูป้ายวิจารณ์การทำหน้าที่ของศาล โดยศาลได้นัดรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ 9 มิถุนายนนี้เวลา 9 นาฬิกาครับ
ซึ่งในแนวทางในการที่จะดำเนินการต่อไปก็คือจะนัดการไต่สวนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 9 มิถุนายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา ในรายละเอียดนี่ศาลท่านก็ได้สอบถามถึงเจตนา หรือสิ่งที่มาแสดงความคิดเห็นกันต่อหน้าศาล แล้วก็อยากทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเท่านั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพิจารณาในเรื่องของประเด็นว่าจะมีการกระทำละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ ซึ่งจะต้องฟังพยานหลักฐานแล้วก็ฟังการไต่สวนก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าในคดีนี้ศาลท่าน เนื่องจากเป็นศาลยุติธรรม ก็ไม่แตกต่างอะไรกับศาลอาญาศาลแพ่งกับศาลอาญาเป็นศาลใหญ่ศาลระดับประเทศ ท่านก็จะให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รอให้ถึงวันนั้น ท่านอยากจะรู้เจตนารมณ์ในการมาแสดงความคิดเห็นนั่นเอง ซึ่งก็ท่านก็ รับรู้ส่วนหนึ่งว่าเป็นความอึดอัดของประชาชนที่อยากแสดงออก ตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญนั่นนะครับ
ขณะที่นายพิชาผู้ถูกกล่าวหาที่ 3 ก็กล่าวนะครับว่าไม่รู้สึกหนักใจในการต่อสู้คดี เนื่องจากเป็นการแสดงออกของประชาชนที่มีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อบ่งบอกถึงความอึดอัดใจทางการเมืองครับ